โอเคค่ะพี่วุฒิค่ะอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ได้เริ่มบวงสรวงแล้วค่ะสำหรับแม่ปูเปรี้ยวค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับวันนี้ก็บรรยากาศคึกคืน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็นักแสดงก็มากันอย่างมากมาย ทำให้บรรยากาศในการบวงสรวงวันนี้สนุกสนานครับ แล้วก็เป็นพิธีถือว่าเป็นมงคลกับเราในการทำละครเรื่องแม่ปูเปรี้ยวนะครับ
เรื่องนี้นักแสดงแน่น
แน่นครับแน่นจอเลยครับนะแล้วทุกคนก็จะมี การแสดงเรียกว่าปล่อยของกันทั้งเรื่องนะครับสนุกสนานไม่ผิดหวังแน่ครับ
ต้อนรับนางเอกใหม่แกะกล่อง
ครับน้องสมายศศินา
นางเอกนางเอกกรุงเก่าฮะ นางเอกกรุงเก่าวังแก้วนะหมู่บ้านวังแก้วดูหน้าเขาดิเหมือน
ไม่ต้องพูด
ครับ
ยังไงคะสมาย
ค่ะก็ได้เป็นนางเอกเรื่องแรกค่ะ แล้วก็ได้มาเล่นกับพี่วุฒิเป็นครั้งที่สองค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากที่พี่วุฒิให้โอกาส
คุมโทนเสียงด้วยคุมโทนเสียง
เออเป็นไงคะ
Acting coach
มีแบบว่านักแสดงรอบตัวเราคับคั่งมากๆ
ใช่ก็มีนักแสดงที่ยังไม่เคยเจอเพราะหนูก็ถือว่าเป็นน้องใหม่เนาะก็ได้มาเจอพี่ๆนักแสดงหลาย ๆ คนก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ และก็ได้คำแนะนำต่างๆ ในการเล่นละครมาค่อนข้างเยอะค่ะ
พระเอกเราละค่ะพระเอกเราค่ะ
อันนี้ไม่ใช่พระเอกเหรอคะ
ดีครับ สนุก
คู่สมาย
นักแสดงเยอะมากครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยเต็มที่มาก เพราะว่ารวมตัวสาย comedy ไว้เยอะมากเรื่องนี้นะครับ
มีใครบ้างคะโหน
โอ้โห นี่
ใครต่อใคร
หลายท่านเลย
โอ้โห
สาย comedy
นี่อาจารย์
อาจารย์ระดับอาจารย์
ชูศรี
อะไร
ชูศรีมีสมมน
จะบ้าแล้วเขายังอยู่
เลยครับนัก
ผมเป็นอาจารย์จนไม่มีงานจะทำแล้วครับ เอาไม่พูดแล้ว
เยอะมากครับเรื่องนี้
คนคุ้นเคยเราก็มีเหรอคะ
อะไรนะครับ
คุ้นเคยเราก็มีนะคะ
คนคุณอ้าพ่อผมอ๋อมาด้วย
ใช่เปล่า
เล่นด้วยเล่นด้วยนักแสดงเยอะที่พี่อุ๊ดบอกว่าคับจอเลย เพราะว่าฉากหนึ่งเข้าประมาณ สิบหก สิบเจ็ด คน
เยอะไปเยอะไป
แน่นจอเลย
เยอะไป
ครับผม
ค่ะพี่หนุ่มนะคะพี่หนุ่มเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้แบบว่าโอ้โหนักแสดงแน่นมาก
สนุกสนานก็เข้าทางครับเพราะเป็นละครสนุกสนานเล่นไปแล้วไม่ค่อยเครียดนะครับเล่นกับทุกคนแล้วก็กับน้องสมายนี่ก็เป็นเป็นเรื่องที่สองแล้วนะฮะเรื่องเรื่องที่แล้วก็เป็นลูก แต่ว่าเรื่องที่แล้วโดนกระทืบเยอะนะฮะเพราะว่าเป็นเป็นอีกแนวหนึ่งเป็นร้าย แต่เรื่องนี้เป็นเป็นแบบออกแนวแบบว่าแก่นแก้วแก่นเซียวนะฮะก็เข้าทางน้องเขาเล่นได้แบบโอ้โหเหมาะเหม็งมาก แล้วก็ทีมงานนักแสดงทุกคนนะฮะเข้าฉากกันอย่างพี่ศรีเนี่ยโอ้โห โอ้โห แค่ติดไมค์ก็ขำแล้วครับยังไม่ทันเล่นเลย
ติดไม่ถูกไง
พี่ศิลาคะเป็นไงบ้างเหมือนแบบว่าห่างหายงานละครไปเนาะ
อย่าพูดอย่างนี้เป็นลาง อ่ามาเนี่ยมันโลกร้ายเนาะเล่นกับพี่วุฒิหลายเรื่องครับแล้วพี่วุฒิเป็นผู้กำกับด้วยแล้วก็อะไรด้วย คือจะปล่อยให้พวกเราเล่นแบบอย่างที่กำลังจะพูดอยู่
รู้แล้ว
ไอ้พ่อพระเอก
เอาแค่นิดเดียวพอจะไปเลย
พี่วุฒิเล่นดีกว่าเราบอกว่าพี่คัดเถอะผมหมดมุกแล้ว อะไรประมาณนี้
ในนี้ใครชื่อได้ชื่อได้บ้างครับ
ชื่อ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 อะไรเนี่ย
เหมือนคณะเดียวกันเลย
รับมุกรับมุกพี่เท่ล่ะคะมาอยู่ในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะคึกครื้นเนาะ
ก็คึกครื้นครับเล่นไปหัวเราะไปเล่นกันไปยิ้มกันไปครับ
ลูกอาจารย์
ใครใครทำให้พี่เท่ขำ
วายวาย
ใครทำให้พี่เท่พี่เท่ขำที่สุดคะ
นี่แหละครับพี่ศรีนะฮะ
พี่ศรี
ขอบคุณมากครับเย่ครับ
แม่นางเอกแม่นางเอก
ไร้กาดคนนี้นี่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 คนนี้คนนี้
ก็เรื่องที่สอง
ที่สุดแล้วค่ะ
เรื่องนี้ไม่ร้ายค่ะ
ไม่ร้ายรีบบอกก่อนเลยเหรอคะพี่น้ำ
ไม่ร้ายค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลัวกันเนาะร้ายนะร้ายนะเราเนี่ยอ๋อตอนตอนนี้กำลังตบตีกับน้องสมายอยู่อีกเรื่องนึงแต่ว่าเรื่องนี้รักน้องรักลูก
รักลูกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวได้เจอแบบเพื่อนๆพี่น้องกันแบบว่าแน่นจริงๆเลย
happy มากค่ะ
พี่วุฒินะคะอยากบอกอะไรกับแฟนๆที่เหมือนว่ารอติดตามชมเรื่องนี้อยู่ค่ะ
ครับก็ก็คืออยากให้ติดตามรับชมนะครับว่าเป็นละครที่รวมตัวนักแสดงที่มากฝีมือเข้ามารวมกัน แล้วก็ทุกฉากทุกตอนสนุกสนานแน่นอนครับ
โอ้โหกับสมายช่วยกันฝากหน่อยลูกกับละครเรื่องนี้ค่ะ
ครับก็เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องนะครับผลิตโดยคนทีวีไทยแลนด์นะครับค่ายนี้ก็รับประกันเรื่องความสนุกอยู่แล้วบทก็ครบรสนะครับตามสไตล์ช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับสนุกแน่นอนครับแม่ปูเปรี้ยวครับแต่ว่านี่เดินเรื่องต้องอยู่ที่เขาเพราะว่าแม่ปูเปรี้ยว
เปรี้ยวไหมคะ
เปรี้ยวมากค่ะเพราะว่าเปลี่ยนบุคลิกไปเลยจากสองเรื่องที่ผ่านมาก็เปลี่ยน character ไปเลยจากที่แบบเรียบร้อยร้องไห้
ไม่ทันรับ
เรียบร้อยร้องไห้ก็กลายเป็นแก่นเฟี้ยวไปเลยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะแม่ปูเปรี้ยวทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ